ทุกวันนี้การโพสต์สินค้าและบริการทางโซเชียล โดยเฉพาะคลิปต่างๆ ได้รับความนิยมกันอย่างมากในตลาดออนไลน์ มาดูกันว่าการทำ Voice over มีวิธีการทำด้วยมือถือเครื่องเดียวของคุณยังไงกันบ้าง ทำง่ายๆ ฟรีๆ นะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวของคุณที่มีอยู่ ขั้นตอนแรกค่ะ ทุกวันนี้การโพสต์สินค้าและบริการทางโซเชียล โดยเฉพาะคลิปต่างๆ ได้รับความนิยมกันอย่างมากในตลาดออนไลน์ มาดูกันว่าการทำ Voice over มีวิธีการทำด้วยมือถือเครื่องเดียวของคุณยังไงกันบ้าง ทำง่ายๆ ฟรีๆ นะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวของคุณที่มีอยู่ ขั้นตอนแรกค่ะ